FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ในงวดประจำวันที่ 13 เดือน 8 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายในหวยฮานอยในวันนี้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์วันเสาร์นะคะพี่ๆตรงกับวันเสาร์นะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แนวทางในวันนี้นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะสาวออนก็มีคำเตือนเช่นเคยคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆสาวโอนกับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อวานนี้หลุดนะคะสำหรับหวยฮานอยนะคะ หลุดไปนะคะ เมื่อวานนี้ช่วงนี้ก็เดินไม่ค่อยดีนะคะ พี่ๆก็ วิเคราะห์ดูนะคะ ถ้าชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็สาวโอนก็คำนวณสูตร ไม่ค่อยเข้านะคะ พี่ๆก็มีหลุดอย่างละแต้มนะคะ ก็เสียดายมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้มาเนาะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ไม่ว่าแนวทางจะเข้าหรือหลุดนะคะ พี่ๆ FC ก็ยังมาส่งกำลังแรงใจให้นะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ ฝากพี่ๆ FC เข้ามาแล้วกดไลค์ให้สาวออนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในตัวเด่นชุดโค้งสุดท้ายนะคะสาวออนก็จะให้เด่นไปที่ 8 นะคะ 8 กับ 3 นะคะ ฟันนะคะ ฟัน 8 นะคะ โค้งสุดท้าย ตัวเจาะก็จะมี 82 83 73 นะคะ 78 84 86 72 74 นะคะสำหรับ โค้งสุดท้ายนะคะในวันนี้เนาะสำหรับ เม็ดเดียวนะคะ3ตัวนะคะก็จะเป็น 3 8 7สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับตัวที่สาวออนชอบนะคะในโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ ตัวที่จะเน้นให้นะคะ ย้ำว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถจับคู่อื่นนะคะ ไปเป็นแนวทางได้นะคะ ในวันนี้ตัวที่ชอบก็จับตัวเด่นคู่กันนะคะ 83 73 87 84 นะคะ แล้วก็ 872 นะคะสำหรับ ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ ถ้าใครชอบก็ตามได้เนาะถ้าไม่ชอบก็จับคู่อื่นนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ก็เน้นไปในรอบ พิเศษรอบปกติ VIP นะคะ ถ้าใครจะนำไปเป็นแนวทางในรอบเฉพาะกิจก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากพี่ๆ FC เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่แอดจะได้มีกำลังแรงใจนะคะ มานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆ มาแบ่งปันนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ